ตากเข่ายามเย็นแกเอ้ยแดดออกแล้วแดดออกแล้ว ตากเข่ากับป้าป๋าครับผม ลมหนาวมาแล้ว
โอ้โห
อืม ไม่ตากมันเริ่มเดี๋ยวมันเหม็นเนี่ย
ปูดแล้ว
อืม ดูแดดโอ้โหยามค่ำ
ก็มากินหลาย
อืม อย่าหนามกันหลาย เอาออกก่อน เข่าแกเอ้ยยามเย็นนี่ ป้าป๋าฉันกวาดลงรถอยู่ ดู แดดออกตอนค่ำมดวันไม่ออกมันเพิ่งมาออกตอนสี่โมงครึ่ง แดดออก โอ้ ดีละ ฝนก็จะหมดแล้วแหละ นี่
เนาะดอก
อะไรนะพ่อว่าอะไรนะ
เอามาจะเจ้าแม่เลยกินแม่เลยทุกคนเนาะดอก
อืม
ของใหม่กินดู
เออ
เจ้านี่ไม่ได้เรื่องครับ
ทำไมอ่ะ
มันก็หนูมีคนมาโจกอยู่แล้ว
<laughs> เออ นั่นดี เคลียร์เดี๋ยวที่ เอาหนามออกมันมีหนามปนรถเกี่ยวกับไปงี้แหละ ชึบ